บรรยากาศการสอบระหว่างภาคม.ปลาย ประจำภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ น่าจะเป็น ชั่วโมง ท้ายๆแล้วนะก่อนที่จะพักเที่ยง ดูบรรยากาศ ดูหน้าตา ว่าข้อสอบยากหรือง่าย แต่ว่าคงไม่ยากเนาะ บรรยากาศการสอบบรรยากาศการสอบ อันนี้ม สี่ ป่ะนี่ม สี่ ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ม ห้า เนาะ
ค่ะ
หรือม หก แล้ว
สอบของมหกค่ะ
ไม่รู้ม อ่าสอบความม หกนะ ไม่ใช่ขี้ๆตัวนี้อ๋อ เอาคือทำข้อทางหลังๆก่อนท่าน
เขียนข้อเขียนก่อนค่ะ
เป็นข้อเขียนก่อน โอ้ยลอกกันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเนาะโล่งๆ หนูไม่ลอกค่ะหนูไม่ลอก เอามาดูลูกสาวก่อน สาวอ่านหนังสือหรือเปล่าเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
อ่านค่ะ
อืมเจอข้อสอบบ้างไหมคะอ่านถูกอยู่ปะ
อ่านไม่ถูกเลยค่ะ
เก่งไม่ถูกเลย
ถูกค่ะ
อืม ยากไหมนี่
พอได้ค่ะ
พอได้อยู่เนาะ ตอบให้ตรงประเด็นเขาเขียนก็เขียนเยอะๆอ้างหลักอ้างฐาน ที่ไปที่มาไม่ใช่เขียนน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง ยามานเป็นไงยามาน อ๋อ การสอบก็จะเป็นรวมกันทั้งม สี่ ม ห้า ส่วนม หก ก็จะสอบในชั่วโมง ก็นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย เอาอะไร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 
เอาปากกาค่ะ
บอกไม่ว่าจะพกปีมาลอก ยากไหมคะนี่ยากไหม
ยากอยู่ค่ะ
ยากอยู่อ่านหนังสืออยู่บ่หรอ
ถ้าหนูอ่านอยู่แต่หนูก็ลืมค่ะ
อ่าอ่านก็ลืมแท้ ยังไม่แก่ก็ลืมเลยแท้ ต้องอ่านอย่างต่อเนื่องวันละนิดวันละหน่อยนะครับอ่านหนังสืออย่าทิ้ง อ๋ออันนี้ล่ะเป็นไงบ้างคะเนี่ย ยากอยู่บ่
ยาก
ยากอยู่ ถ้าง่ายก็จะบอกโอ้ยง่ายง่ายง่าย ง่ายไปก็ไม่ดีเนาะ เดี๋ยวจะดูถูกคุณครูคุณครูออกง่ายจังเลยนะ เอาฝั่งนี้เป็นม สี่ นะครับฝั่งนี้เป็นม สี่ ครับ ฝั่งนี้ม สี่ ดูหน้าตาม สี่ นะครับ เห็นหน้าตาเข้มๆไม่ใช่ม หก นะครับม สี่ ม สี่ อ่าม สี่ ม สี่ กศพมีแต่คน หน้าตาดีๆนะครับ คนหน้าตี โรงเรียนเลี้ยงดีเห็นไหมครับเนี่ยคนนี้เป็นหุ่นดีเห็นไหมครับ หุ่นดีมีระดับ สอบวิชาอะไรจ้าดิ
วิชาโลกดาราศาสตร์
โลกดาราศาสตร์โอ้ยง่ายๆเนาะ เราอยู่ในโลกอยู่แล้ว ใช่ไหมจ้าน้องเฟิร์น ยากไหมจ้าวิชานี้น่ะ
ก็ยากค่ะ
เอาไม่ไม่อยากเป็นนักดาราศาสตร์บ่ ฮะ อ่า อืม เนี่ยต้องมาดูนางเอกเห็นไหมนางเอก นางเอกรู้สึกเขินเล็กน้อย ถึงปานกลาง ขอถ่ายหน่อยนะ ยิ้มยิ้มหน่อยนะครับโอ้เขียนมาหรือเปล่าไม่ยังไม่เขียนเลย คิดอยู่ป่ะ ฮะ อืม คิดมากก็หาอะไรเขียนไม่เจอนะนี่ม สี่ ม ห้า ม หก นะครับม สี่ ที่นี่ก็เรียนม สี่ ม ห้า ม หก ก็เรียนโครงการ ทวิศึกษาด้วยนะเรียนสายอาชีพไปด้วย บางคนก็เรียนเฉพาะสายสามัญอันนี้เรียนสายอาชีพด้วยป่ะเนี่ย
เรียนค่ะ
เรียนอยู่ อันนี้เรียนอยู่ป่ะจ้าเนี่ย เรียนเหมือนกัน อ่าเรียนไว้นะครับจะได้วุฒิเยอะๆนะครับได้ได้ได้หลายๆวุฒิ ได้หลายๆวุฒินี้ดี นะครับมีประโยชน์ แต่ก็หนักหน่อยต้องขยันหน่อยคนไหนเรียน สองสาย ต้องเตรียมความพร้อมนะครับม สี่ เนี่ยใครจะไปสายไหนสายไหนเห็นไหมพี่ม หก เห็นไหมติดหลายคนแล้วเนี่ย อืม ใครอยากเป็นหมอหมอลำหมอนวด หมอหมออะไรอีก <laughs> หมอร้องหมอลำ การสอบก็เป็นเป็นการวัดความรู้ว่าที่เราเรียนมาเรามีความรู้บ้างหรือไม่ มีความรู้มากน้อยเพียงใดนะครับ ยากบ่เนี่ยเขียนตัวเล่นยากอยู่ไหม ฮะไม่ยาก โลกดาราศาสตร์นะครับเป็นพื้นฐานที่เราจะได้เรียนเอกวิชาดาราศาสตร์ต่อไปนะใครสนใจนะครับ นะเป็นไงบ้างครับบ้างครับยากเหมือนไปกู้ภัยไหมครับเนี่ย ฮะยากไหมยากเหมือนไปกู้ภัยไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากอ๋อ ต้องอย่างนี้สินะครับ ไม่มีอะไรยากที่มนุษย์จะไม่สามารถทำได้นะครับทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าเราต้องทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ โดยทั่วไปนักเรียนก็อยู่ในความเรียบร้อยดีนะครับตั้งใจทำข้อสอบกันทุกคน อันนี้จะสอบอยู่ที่อาคารหกนะครับอาคารหกอาคารของม.ปลายภายในห้องประชุมใหญ่ ด้านหน้าของอาคารเรียนนะครับ อันนี้เป็นอาคารโรงอาหาร อาคารพระเทพวรสิทธาจารย์อุทัยอุทโยนะครับเป็นอาคารหลังที่สอง อันนี้อาคารเรียนนะครับอาคารเรียนอาคารหก อาคารพระเทพวรสิทธาจารย์อุทัยอุทโย นะครับก็เป็นนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าวัดวัดเสมียนนารีที่ท่านเมตตาได้เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ในการก่อสร้างอาคารหลังนี้นะครับ ป้ายด้านหน้าของโรงเรียนนะครับทางเข้าอาคารอาคารเรียนโรงเรียนการกุศลวัดบุรพาฝั่ง มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนที่จะมาเยี่ยมมาชม พาลูกพาหลานมาสมัครเรียนนะครับตอนนี้กำลังรับสมัครเรียน ภาคเรียนที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตั้งแต่อนุบาลถึงม หกเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ